สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันกับรายการ Rayong On Tour กันเช่นเคยนะครับผมธนกรธนวชิรศิลป์ครับ วันนี้ Rayong On Tour ของเรานะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อนุสาวรีย์ของท่านสุนทรภู่ที่ตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับถ้าพูดถึงท่านสุนทรภู่แล้วเชื่อว่านะครับคนไทยทุกคนจะต้องรู้จักท่านเป็นอย่างดีครับด้วยเหตุผลที่ว่าท่านเป็นปราชญ์และก็เป็นกวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับมีผลงาน ต่างๆมากมายเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมวรรณคดีนะครับรวมไปถึงกับเรื่องพระอภัยมณีที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีครับถึงขนาดที่ว่าองค์การยูเนสโกนะครับได้มีการยกย่องนะครับให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญในด้านของงานวรรณกรรมและก็มีการเปรียบเทียบนะครับว่าท่านเป็นเหมือนเชคสเปียร์เมืองไทยนะครับเพราะว่าเหตุผลนี้ก็เลยทำให้คนระยองคนไทย ทั้งประเทศครับต่างเคารพและก็นับถือท่านรักท่านเป็นอย่างมากนะครับจึงได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นมาครับก็คืออนุสาวรีย์ที่เราอยู่ณแห่งนี้นะครับและที่นี่ยังมีความสำคัญก็คือเป็นอนุสาวรีย์กวีแห่งแรกและก็แห่งเดียวในประเทศไทยอีกด้วย วันนี้ครับนี่คือเหตุผลว่า Rayong On Tour ของเราจึงพาคุณผู้ชมนะครับมากันที่นี่อนุสาวรีย์ท่านสุนทรภู่นั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่านะครับ
อนุสาวรีย์สุนทรภู่อนุสรณ์แด่มหากวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์คือพระสุนทรโวหารหรือว่าภู่ครับหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปนะครับว่าสุนทรภู่นั่นเองครับโดยตั้งอยู่บนเส้นทางสายแกลงแหลมแม่พิมพ์ที่ตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองซึ่งถือว่าเป็นบ้านเกิดของบิดาของท่านสุนทรภู่และท่านเคยมาเยือนที่นี่เมื่อครั้งวัยหนุ่มพร้อมกับการได้ประพันธ์นิราศเมืองแกลงเอาไว้อีกด้วยครับอนุสาวรีย์สุนทรภู่นับว่าเป็นอนุสาวรีย์กวีแห่งแรกและแห่งเดียวที่มีอยู่ในประเทศไทยครับมีอาณาบริเวณ 8 ไร่ครึ่งเริ่มวางศิลาฤกษ์นะครับตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2498 อันเป็นปีที่ครบรอบ 100 ปีกับการเสียชีวิตของท่านสุนทรภู่โดยจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในยุคนั้นและมีพิธีเปิดอนุสาวรีย์อย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ 25 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2513 ครับ โดยประติมากรผู้ที่ปั้นรูปหล่อในอนุสาวรีย์ประกอบไปด้วยนะครับ 1 คืออาจารย์สุกิจลายเดชเป็นผู้ปั้นสุนทรภู่ 2 อาจารย์ไกรสอนศรีสุวรรณครับเป็นผู้ปั้นพระอภัยมณี 3 อาจารย์สาโรจจารักษ์ครับเป็นผู้ปั้นนางเงือกและ 4 อาจารย์ธนะเลาหไกกุลเป็นผู้ปั้นผีเสื้อสมุทรครับ ตามประวัติของท่านสุนทรภู่นะครับเกิดเมื่อวันจันทร์เดือน 8 ขึ้น 1 ค่ำปีมะเมีย จุลศักราช 1148 เวลาประมาณ 8 นาฬิกา ซึ่งตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน 2329 ในรัชกาลที่ 1 มารดามีเชื้อสายผู้ดีและทำหน้าที่เป็นแม่นมของพระธิดาในกรมพระราชวังหลัง ส่วนบิดานะครับเป็นชาวบ้านกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เมื่อสุนทรภู่โตพอสมควร มารดาได้นำไปฝากให้เรียนหนังสือที่วัดชีปะขาว หรือวัดศรีสุดารามในปัจจุบันนะครับ ครั้นมีความรู้ดีแล้ว มารดาก็นำไปฝากเป็นข้าในกรมพระราชวังหลัง แต่อยู่ได้ไม่นานก็ลาออกไปเป็นเสมียนสุนทรภู่รับราชการไม่ก้าวหน้านักครับ เพราะติดนิสัยรักกราบกร จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่2จึงเป็นที่โปรดปรานให้เป็นขุนสุนทรโวหารผู้ หรือเรียกสั้นๆนะครับว่าสุนทรภู่นั่นเอง ในปีพุทธศักราช 2529 นะครับ ในโอกาสครบรอบวันเกิด 200 ปีของท่านสุนทรภู่ องค์การยูเนสโกนะครับได้ประกาศให้สุนทรภู่เป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวรรณกรรม มีการกำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสุนทรภู่ซึ่งจังหวัดระยองครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติคุณของสุนทรภู่อย่างยิ่งใหญ่ในทุกปี มีพิธีในการเซ่นไหว้บวงสรวงสักการะดวงวิญญาณของท่านสุนทรภู่ การแสดงนิทรรศการและละครในวรรณกรรมของท่านสุนทรภู่รวมถึงกับการประกวดแต่งกลอน การประกวดคำขวัญ เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมด้านกราบกลอนให้คงอยู่สืบไปครับ
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่มาสักการะท่านสุนทรภู่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนอกเหนือจากคนที่มาที่นี่เนี่ยจะมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วเนี่ยที่นี่เขาจะมีตัวละครสำคัญสำคัญในวรรณคดีนะครับ ก็จะใช้โอกาสนี้ในการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเราเดินไปชมด้านหน้ากันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับและทั้งหมดก็คือรายการ Rayong On Tour ของเรานะครับกับการพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่อนุสาวรีย์ของท่านสุนทรภู่นะครับหลังจากที่ได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วได้ถ่ายรูปนะครับแบบพอใจกันไปเรียบร้อยตอนนี้ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับมาเมื่อไหร่ก็แวะกันด้วยกับร้านขายของฝาก ซึ่งเป็นของที่ระลึกนะครับว่าคุณครั้งหนึ่งก็ได้มาที่นี่กันแล้วได้มาสักการะท่านสุนทรภู่แล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวละครของท่านสุนทรภู่นะฮะนี่คือเงาะป่าครับเนี่ยก็จะมีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะ <laughs> ซื้อฝากกันไปได้นะครับเป็นของฝากอย่างดีนะฮะไปฝากคนที่คุณรักได้เลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับช่วงต่อไปแล้วก็เทปต่อไปเนี่ยรายการของเราจะพาไปเที่ยวไหนยังไงต้องติดตามกันนะครับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับธนกรธนวชิรศิลป์ลาไปก่อนกับ Rayong On Tour สวัสดีครับ